สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ ลงมาแต่ที่สวนยางแล้วนะคะ ก็มาพักผ่อน อยู่ที่บ้าน ก็ว่าจะแกงผักหวาน เก็บลูกชายเก็บผักหวานมาได้เยอะเลย ซ่อมแล้วเรียบร้อย ว่าจะแกงใส่กับปลาย่าง ก็ ยังกินข้าวไม่ค่อยได้นะคะ เหมือนเดิมกินได้ ก็น้อยๆผอมลงตั้งเยอะนี่ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนนะคะ กลับจำปาดงยังไม่มีกำหนด เพราะว่ายังกินข้าวไม่ได้ ยังไออยู่ ก็ต้องจิบยาแก้ไอ ทุก วัน ยาแก้ไอก็จะหมดแล้วนี่ หมดแล้ว ก็คงจะไปขอยาแก้ไออีก ไม่รู้กำหนดที่จะกลับนะคะ นี่นะคะ นี่คือสมุนไพร FC เคยเห็นไหม หญ้าคมเปล่า นี่คือหญ้าคมเปล่านะคะ ค่ะ ก็เช่าบ้านไว้อยู่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน แต่ก็บ้านก็เช่าบ้านไว้เหมือนเดิม ก็ยังไม่ถึงกำหนด บ้านเพิ่งจ่ายค่าเช่า ก็คงจะสิ้นเดือนถ้าหมดกำหนด แต่ก็ดูก่อนว่าหมดกำหนดแล้วจะเช่าต่อหรือไม่ได้เช่าต่อ ก็ดูก่อนว่าจะไปไหวไหม ถ้าไปไหวก็เช่าต่อ ถ้าไปไม่ไหวก็ ไม่ได้เช่าต่อ เราก็ดูก่อนเนาะ ค่ะ ค่าเช่าบ้านก็เดือนละ 1,000 บาท แต่นี่เราจะดูนี่ค่ะสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรอะไรเอ่ย ค่ะ สมุนไพรอะไรเอ่ย FC รู้ไหมคะว่าสมุนไพรอะไร เดี๋ยวจะมาบอกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เอาออกเปลือกออกก่อน เอาหนวดหนวดหนวดตรงนี้ออกก่อน แล้วจะบอกว่าเป็นอะไร ทุกคนเคยเห็นไหมหญ้าคมเปล่า หญ้าคมเปล่าเคยเห็นหรือเปล่าคะหญ้าคมเปล่า เขาขายอะไรเนาะ อ๋อถั่วโต๊ะข้าวโพดต้ม นี่ค่ะ ก็หญ้าคมเปล่า ที่ ใครเคยรู้จัก หญ้าคมเปล่าโอ้หญ้าก็ไม่ได้เอาต้นมาซะด้วยเนาะเอาเฉพาะหัวมา ลืมเอาต้นมา นี่ค่ะ แล้วเราก็จะถากเอา หัวหญ้าคมเปล่านะคะ จะเอาเฉพาะหัว หัวหญ้าคมเปาเอาออกแบบนี้ แล้วก็ผ่าขูดขูด แล้วใครที่เป็นติ่ง เป็นติ่งไม่ต้องไปตัดติ่งแถวคอ ที่เนื้อออกมาเป็นติ่ง ย่าทำหายแล้ว ทีแรกออกมาตรงนี้แหละ เป็นติ่งเป็นติ่งออกมา แล้วเอาใส่มันก็หล่นออกแล้ว ทดลองดูนะคะ ถ้าท่านไหนที่เป็นติ่งนะคะ ทดลองดูติ่งเยอะๆ บางคนย่าเห็น คน มีอายุแล้วจะเป็นติ่งจะออกเนาะ เนื้ออะไรล่ะ ก็จะคือว่าเนื้อ ส่วนเกินมั้งเนาะ ถ้าออกนี่นะคะ เราก็ใช้ขูดขูดออกอย่างนี้ แล้วก็ขูดขูดแล้วก็ใส่น้ำนะคะ หรือฝนฝน นี่ค่ะ แล้วก็เราก็เอาไปฝนฝนใส่น้ำ เป็นยางแล้วก็ติดใส่เลย ติดใส่ตามที่ติ่ง อ้าว จำปาจ้าเอ๋เห็นไหม FC นู่น นู่นเห็น FC ไหม เห็น FC หรือเปล่าจ้องมองดูนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจำปานะคะ นี่ดูที่นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้จำปาน้อยนี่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 ประมาณโตขนาดนี้แล้ว ตอนที่มาตัวเล็กๆ ตอนนี้โตแล้วนู่น โอ้โห โตมากเลยเห็นไหม นี่โตเร็วจังเลย เพราะว่ากินเก่ง กินเก่งมากใช่ไหม อ่ะบอก FC หน่อย กินเก่งมากค่ะ หิวอีกแล้ว กิน24 ชั่วโมงเลย ลงมาจากเขา ก็มากิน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  <laughs> กินแล้วก็นอนนอนนอน แล้วก็โตไวดูโอ้ท้องนะอ้วนเลยเห็นไหมนี่ท้องอ้วน ท้องปุ้งเลยนี่ท้องปุ้งเลยนี่ โอ้โหดูช่างดูช่างดู ช่างดูน้ำหนักเท่าไหร่แล้วช่างดูช่างดู ฮะน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนี่ฮะ ฮะ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วนี่ อ้าวช่างดูช่างดู เดี๋ยวกินก็ไปนอน อ้าวโดนตัวเขาหยอก ตัวน้อย ผู้ใดกระเพงผู้ใดกระหยอก อ้าวอีลาเจียวก็หยอกลาเจียวก็ขบขบเวลาลาเจียวหยอก กัดกัดรู้ไหมเขาที่หลบภัยอยู่ที่ไหน ใต้ท้องรถ วิ่งเข้าไปในใต้ท้องรถทันทีเจ้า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 เลย นี่นะคะอ้าวทำไงทำไง นี่เห็นไหมนี่นี่ดูเนี่ยอะไรหนูดูดูข้างหน้านี่อ้าวบ่เห็นเจ้าของบ่น่ะนั่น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 จุ๊บจุ๊บเห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นเจ้าของอยู่บ่น่ะ คืออยู่บ่ฮะ โอ้ไม่มองเลยนี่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 มองเจ้าของอยู่บ่ฮะ เอ๊ะมองไหมมองไหมโอ้โหหนูอ้วนแล้วค่ะหนูใหญ่แล้วค่ะหนูอ้วนแล้วค่ะหนูใหญ่แล้วค่ะหนูมาจากจำปาดงลาลาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะลานั่งนั่งก่อนอ่ะลาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจำปาดงลาแล้วจำปาดงอ่ะเร็วลาลาจำปาดงเร็วลาแล้วจำปาดงลาแล้วจำปาดง จะไม่กลับไปอีกเหรอไม่กลับไปอีกแล้วลาแล้วจำปาดง ใช่ไหมเอ่ย นี่จำปาลาแล้วจำปาดง จำปาจะอยู่กกตูมแล้ว bye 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 นี่ เฮ้ย เร็วเร็ว ฝากบอกเจ้าตูบ ตอนนี้เจ้าตูบอยู่ที่ไหนรู้ไหม ตอนนี้เจ้าตูบอยู่กับแม่ออฟอ่ะส่งข่าวบอกเจ้าตูบหน่อย เจ้าตูบอยู่ที่กกอกจำปาอยู่ที่กกตูม นี่เห็นไหม ลาเจ้าตูบด้วย นะ ลาเจ้าตูบด้วย <laughs> ลาแล้วลาแล้วจำปาดงลาแล้วจำปาดงลาแล้วมาอยู่กกตูมสนุกสนุกสนุกนะ เจ้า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 โอ้ยอ่ะลงไป ลงไปหูอ้วนเลยอ้วนเลยหนักด้วยอ่ะ ลงไปเลยหนึ่ง ตึ้ม โอ้ นี่ อ้าวนอนเฉย นอนเฉยอ้าวมองอีก จ้องมองอีก โอ้ยไม่มีอะไรจะเล่นก็เล่นกับจำปานี่แหละเนาะ ค่ะก็ อย่าลืมนะคะท่านไหนที่เป็นติ่งนะคะ ใช้เอา หัว หญ้าคมเปานะคะ ขูดขูดแล้วมาใส่ติ่งตัวนั้นจะหลุดออก ทดลองแล้วนะย่าหนิงทดลองแล้วนะ ลองทำดูนะคะ ถ้า FC ท่านไหนที่อยากจะลองทำนะคะก็ลองทำดูได้นะคะ ค่ะ เฉพาะที่ติ่งออกตามแถวคอ แถวไหนก็ได้ที่เป็นเนื้อส่วนเกินที่ติ่งเล็กๆถ้าใหญ่ไม่รู้นะของย่าหนิงเล็กๆเอง ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ